สวัสดีครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับโอ้ยสายมันพันกัน ครับ ก็เนื่องในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาขออภัยครับ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับใกล้จะมาถึงแล้ววันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ก็เป็นเอ่อจะเป็นวันประสูติของพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ ซึ่งในวันที่ สามสิบเอ็ด นี้ก็จะจัดเอ่อเตรียมเอ่อจะไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ เนื่องในวันประสูติท่านนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะไป วัดมังกรนะครับ ไปไหว้พระวัดมังกรกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาเตรียมซื้อของมาไหว้ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมด้วยนะครับไป เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราตามมากันเลยครับ
เอาละครับเป็นเราขึ้นมารอรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับตอนนี้เดี๋ยวบอกเส้นทางดีกว่าไปยังไง เนาะขึ้นมาก็ถ้าเกิดอันนี้คือจากที่เราอยู่ก็คือจากสถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะ แล้วเราก็จะไปลงกันที่สยามไปเปลี่ยนขบวนไปสายสีลมนะครับ ไปกันที่สถานีตรงที่สถานีศาลาแดงนะครับแล้วเราก็จะไปเปลี่ยนขบวน ไป เอ็ม อาร์ ที ใต้ดินไปลงสถานีวัดมังกรนะครับ อันนี้รอรถอยู่ ตอนนี้รถไม่มาสักทีนะครับ ตอนแรกว่าจะถ่ายให้จะถ่ายแบบเป็นเออรถมาปุ๊บเข้ารถอะไรอย่างนี้ไปเนาะอันนี้เพื่อความปลอดภัยและเพื่อความสะดวกเนาะเดี๋ยวขอ ไปถ่ายอีกทีตอนเปลี่ยนขบวนที่สยามนะครับ ตอนนี้เราออกมาที่สถานีสยามนะครับ จะไปต่อรถฝั่งข้างๆนี้นะครับ ฝั่งนี้ นี่นี่นี่เดี๋ยวเรามายืนรอรถกันนะครับ อ่า นี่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  โอ้ นั่นสตาร์บัค อ่ะ เรามายืนรอรถก่อน เอาละครับ ตอนนี้ก็จะนำจะไปต่อสถานี เอ็ม อาร์ ที นะครับ ตอนนี้อยู่อยู่กันที่ เอ็ม อาร์ ที สีลมนะครับ เนาะ ก็จะต่อแล้วก็ไปที่วัดมังกรเลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดมัง สถานีวัดมังกรเลยนะครับ เดี๋ยวของงดอ่านก่อน นี่นะครับก็ลงมาชั้นใต้ดินแล้วนะครับ ตอนนี้ลึกมากเลยนะครับ แล้วก็ยังจะไปวัดมังกรนี่ดูจากข้างบนแล้วจะต่อไม่อยู่ที่สีลมมันจะไป กันอีกสามสถานีนะครับ อ่าตอนนี้รอรถอยู่นะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราสถานีวัดมังกรแล้วเดี๋ยวจะไปอ่าหากินน้ำอะไรในแอมไชน่าทาวน์ก่อนนะครับ นี่นะครับ เรากินชาตามือก่อน ครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่ได้มาแล้วนะครับ เป็นชาเขียวนี่
ไปนั่งกินไหนอ่ะไปไปนั่งข้างใน
อืม โอเค เดี๋ยวขอตัวกินก่อน นี่นะครับไม่ได้มาไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ อันนี้อยู่ที่มูลนิธิเทียนฟ้านะครับ เนาะ นี่ อ่า เอาละครับตอนนี้ก็กำลังจะเดินกลับไปกันที่วัดมังกรนะครับ ไปไหว้วัดมังกรเป็นวัดสุดท้ายนะครับ เมื่อกี้เราได้มาคือเป็นมูลนิธิเทียนฟ้า นี่นะครับเราจะเข้าไปกันที่วัดมังกรนี่วัดมังกรกมลาวาส เดี๋ยวเราก็ไปข้ามถนนก่อนเดินมาผิด ตอนนี้ข้างในเขาปฏิบัติธรรมเขาปิดไม่ให้เข้านะครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ เช่าพระโพธิสัตว์กวนอิมมาแล้วเนาะตอนนี้เดี๋ยวเรากลับแล้วนะครับ
เอาละครับตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ นี่เห็นไหมตอนนี้เมื่อกี้ได้ได้แวะ ที่ร้านเหอเฉินฟงนะครับ ซื้อขนมซิ่วท้อมานะครับ แล้วก็ซื้อนี่นะครับ เป็นขนมจีบกับฮะเก๋านะครับเดี๋ยวเราลองมากินขนมจีบกัน อืมน่าอร่อย อืม เอ เอส เอ็ม อาร์ อืมอร่อย อ่า นะครับเป็นไงกันบ้างครับกับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับดูผ่านทาง Facebook และ YouTube อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าดูผ่านทาง YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe ไปติดตามช่องของเราครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับมาลองคลิปใหม่จะได้มาแจ้งเตือนนะครับเอาละครับขอการติดตามรับชมนะครับวันใหม่ขอหน้าครับ